สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอัน มื้อนี้อันมาในฉบับผมตรงเนาะค่ะพอดีอันสระผมเนาะสระหัวหยองอะไรเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันก็ใส่เครื่องรีดเนาะค่ะ แต่เวลาอันสระมันก็สิหยองคือเก่าอะไรเนาะค่ะเนาะคันมันเปียกน้ำ <laughs> มื้อหรือว่ามื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นมันก็สิหยองคือเก่าเพราะมันเป็นผมดัดเนาะค่ะ มาค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับอันเนาะค่ะ มากินตำซั่วเนาะค่ะตำซั่ว ตำซั่วบ่หลายดอกเนาะค่ะน้อยๆเนาะพอดีมัน บักหุ่งมันเหลือแต่มื้อคืนเนาะค่ะกับข้าวปุ้น มันเหลือน้อยๆบักหุ่งอันก็เลยอัน จัดแครอทใส่เนาะค่ะ ตำเฮ็ดตำซั่วกินตอนบ่ายเนาะค่ะ <laughs> คิดอยากเนาะค่ะเนาะ กำลังบ่าย 3บ่าย 4โมงนี่แหละแต่ว่าคิดอยาก ค่ะ เป็นจังใดกันค่ะสบายกันดีบ่สุขุสุขคน อันก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มานั่งคุยนำเนาะค่ะเนาะมาสวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะมา ขอบคุณสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะสุกำลังใจที่ส่งแรงใจมาให้อันเนาะค่ะที่ติดตาม ช่องของอันโดยตลอดมาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ดีใจเลยเนาะค่ะพอดีอันในเมืองข่าว ไปใครก็บอกว่าประเทศไทยเขาเสียนั่นเนาะค่ะ ไอ้คล้ายๆก็เปิดให้นักท่องเที่ยว ลดมื้อกักโตลงเนาะค่ะเนาะจาก15มื้อเหลือ10มื้อแบบนี้เนาะค่ะ ช่วงเดือนหยังเนาะ เดือนเมษา ช่วงเดือนเมษาเนาะค่ะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิแม่นอีหลีบ่เนาะค่ะอันได้ยินนั่นพอดีอันเบิ่งข่าวแต่ก็ต้องรอวันที่19อีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่า มันสิแม่นอีหลีบ่ อันก็คือว่าจะลดจาก15มื้อเหลือ10มื้อเนาะค่ะ บัดนี้นี่สำหรับคนที่บ่ทันได้ฉีดวัคซีนเนาะค่ะแต่ว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็สิ เหลือ ลดจาก15เหลือแค่ว่า7มื้อเนาะค่ะเนาะ แต่อันกลับบ้านอันคงสิบ่ได้ฉีดวัคซีนหรอกเนาะค่ะเพราะว่า อันเป็นโรคภูมิแพ้เนาะค่ะ เป็นโรคภูมิแพ้แบบนี้อันก็เลยบ่ฉีดวัคซีนกลับบ้านก็สิไปกักโตเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ไคอยู่อัน10มื้อเนาะค่ะ10มื้อก็บ่โดนปานใดแป๊บเดียว บ่โดนแป๊บเดียว10มื้อเนาะค่ะ ก็ยังดีอยู่แล้วก็ได้ยินข่าวอีกว่าคันไปเสาะฮอดเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็สิให้กักโตแค่มื้อนึงเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าเฉพาะบางเขตท่องเที่ยวของทางภาคใต้เนาะค่ะภาคเหนือก็สิมีอยู่ของเชียงใหม่แค่นั้นเนาะค่ะ ก็ยังดีอยู่เนาะค่ะอาจจะเป็น ข่าวดีเนาะค่ะเพราะว่าจะได้เปิดให้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้าไปเพราะว่า คันช่วงเดือนตุลาเข้ามาก็สิเป็นหน้าที่ว่านักท่องเที่ยวหน้าไฮเนาะค่ะนักท่องเที่ยวก็สิเข้าไปเที่ยวเนาะค่ะ ช่วงเดือนตุลาอย่างแบบนี้เนาะค่ะอากาศทางภาคใต้ดีเนาะค่ะเนาะ นักท่องเที่ยวก็สิเริ่มไปเที่ยวแน่แต่อันก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่า สถานการณ์แบบนี้นักท่องเที่ยวก็สิเอาเงินมาแต่ไสแล้วเนาะค่ะบางคนเนาะ <laughs> เพราะว่าสถานการณ์โควิดตั้งโดนเนาะค่ะแต่ก็ยังดีเนาะค่ะอันได้กลับบ้านอีหลีอันก็ยังได้กักตัวแค่ว่า10มื้อเนาะค่ะก็เป็นข่าวดีเติบอยู่เนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันกลับแล้วนะคะแต่ว่า ถามเบิ่งเนาะค่ะเพื่อกันมีธุระจำเป็นอีหลีก็ต้องกลับ แต่ก็ถามว่าจำเป็นบ่ว่าจำเป็นอยู่เพราะว่า ใบขับขี่รถยนต์อันมันหมดอายุได้ตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้อะอันต้องกลับก่อนเดือนสิงหาปีนี้ก็คือว่ามันก็แค่หมดแค่ว่าปีนึงเนาะค่ะอันก็ยังมีโอกาสได้ไปต่อไปหยังอยู่ แต่กันอันกลับเลยสิงหาเนาะค่ะก็คือว่ามันเลยปีนึงไปแล้วมันอาจจะไปสอบยากอย่างแบบนี้เนาะค่ะ ที่เขาประกาศว่าให้สอบออนไลน์อย่างแบบนี้อันก็สอบเนาะค่ะแต่ว่าสอบแล้วเฮาก็สอบผ่านอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็ บ่สามารถที่สิไปรับได้เพราะว่าเขาต้องให้เฮาไปรับเองแต่ว่าเฮากลับบ่ทันได้เฮาสิไปรับจั่งใดเนาะค่ะเนาะ บ่เข้าใจคือกัน <laughs> ก็คงสิปล่อยให้ใบขับขี่มันน่ะหมดอายุไปกลับบ้านก็จั่งค่อยไปเฮ็ดใหม่เนาะค่ะคันไปบ่ทันอีหลีเนาะค่ะก็จะเฮาก็ต้อง จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ โอ้ยมาค่ะมากินตำบักหุ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เผ็ดเผ็ดใส่พริกหลายพุ่นเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้อันกะ <laughs> นี่อันบ่มีหยังหลายเนาะค่ะอันมา เว้าพูดคุยทักทายกับอันเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกันหยุดไปเดี๋ยวก็สิลืมกันเนาะค่ะเนาะกัน พอดีก็เดี๋ยวถ้าให้แดดออกก่อนมื้อใดแดดออกดีๆอันสิพาออกไปย่างเล่นข้างนอกใหม่เนาะค่ะ แต่อันสามีเนาะค่ะสามีไปซุมื้ออยู่เพราะว่าสามีต้องย่าง2 ชั่วโมงเมื่อวานนี่ฝนตกสามีก็ใส่ เสื้อคลุมฝนเนาะค่ะไป <laughs> ให้บาปสามี <laughs> แต่ว่าอันบ่ไปเนาะค่ะมันหนาว โอ้ยอันว่า ฉันขออยู่บ้านเด้อ darling เพราะว่ามันหนาวเธอไปย่างคนเดียวซ่านว่าจังซี่เนาะอุตส่าห์ <laughs> มื้อแรกเลยที่ย่างบอกแฟนบอกสามีว่า เออมื้อใดเธอไปย่างฉันก็ไปนำเธอซุมื้อนั่นแหละเพราะว่ามื้อ <laughs> วานนี่ฝนตกเนาะค่ะตอนเช้าฝนตกก็เลยบ่ไปให้สามีไปย่างผู้เดียว มื้อนี้ก็ฝนตกอีกเนี่ยปล่อยให้เพิ่นไปย่างผู้เดียว2มื้อละ <laughs> โอ้อันบ่มักเนาะค่ะมันหนาว เอาจังใดกะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะอันมื้อนี้อันก็มาสา ทักทายสุขุสุคนซื่อๆเนาะค่ะเนาะอัน แล้วก็จังใดก็รักษาสุขภาพเนาะค่ะสุขุสุคนเนาะจังใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะรักษาสุขภาพเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะ เจ้า